สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมาชม เกสรตัวผู้นะคะ ที่แตกแล้วนะคะเพื่อนๆคลิปที่แล้วติ๊กตั๊กก็ได้นำเสนอนะคะ เกสร ตัวผู้นะคะ แต่ยังไม่แตกนะคะเพื่อนๆเกสรยังไม่แตก รอบนี้ติ๊กตั๊กก็พามาชมนะคะ บางต้นก็ มีจั่นที่ใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่แตกอย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ จั่นจะสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วนะคะ จะมีขนาดใหญ่และก็ยาว ค่ะสังเกตดู มีจั่นที่ใหญ่และก็ยาวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ติ๊กตั๊กสังเกตจากการที่ใส่ปุ๋ย ส่วนสูตรปุ๋ยนะคะ ติ๊กตั๊กก็พาเพื่อนๆใส่แล้วรอบที่แล้วนะคะ ก็ไปดูว่าสูตรไหนนะคะ ปีนี้นะคะ ตัวผู้ยังออกไม่หมดนะคะ ต้นตัวผู้ยังออกไม่หมดเลย อย่างต้นนี้ก็เป็นตัวผู้นะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นจั่นออกเลย ยังไม่มีเลยค่ะต้นนี้ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาไปดู หลายๆต้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นตัวเมียนะคะ ต้นตัวเมียยังไม่เห็นจั่นออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จั่นตัวเมียยังไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาไปดูอีกต้น ต้นนี้ก็เป็นต้นตัวเมียนะคะ ต้นนี้เป็นลูกสีแดง ยังไม่มีการออกจั่น อืม เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาไปดู ต้นตัวผู้นะคะ เพราะว่าต้นตัวเมียเกสรยังไม่ออกเลย ต้นนี้ก็ ออกหลายจั่นค่ะเพื่อนๆ ประมาณ ตอนนี้ที่มองเห็นก็คือ มีอยู่สี่จั่น จั่นสมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว ขนาดต้น ขนาดต้นก็ ก็สมบูรณ์ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อายุสี่ปีค่ะ วันนี้เป็นเช้าของวัน เสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ติ๊กตั๊กถ่ายทำนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นตัวเมีย ยังไม่ ออกจันทร์นะคะ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาไปดูต้นตัวผู้นะคะ ที่แตกจันทร์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จันใหญ่มากค่ะ ใหญ่แล้วก็ยาวมากค่ะ เกสรคงได้เยอะมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะคะ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆ ลักษณะ เกสรตัวผู้ จะมีกลิ่นหอม แล้วก็สวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๊กตั๊กซูมให้ดูใกล้ๆ เกสรตัวเมียก็จะเป็นเม็ดๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเกสร ที่ติ๊กตั๊กยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังไม่ได้เก็บเกสรนะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ กลิ่นหอมเลยค่ะ นี่นะคะ เกสรตัวผู้ เดี๋ยวติ๊กตั๊กจะตัดให้ดูนะคะว่า เราจะได้เกสรเยอะไหมนะคะ จันนี้จะได้เกสรเยอะไหม เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาเพื่อนๆตัดเลยนะคะ ไปชมวิธีตัดแบบง่ายๆ โดยที่ ชาวสวนเราก็ทำได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาตัด ค่ะเพื่อนๆ ติ๊กตั๊กก็มีอุปกรณ์สองอย่างนะคะ ที่จะมาตัดเกสรให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า อย่างแรกก็คือถุงพลาสติกนะคะ ที่ ประมาณ แปดคูณสิบหกนะคะ เพราะว่าติ๊กตั๊กก็จะเลือกตามขนาดที่ จันอินทผลัมนะคะ เกสรว่าสั้นหรือยาวนะคะ เราก็จะสามารถใช้ถุงขนาดนี้นะคะ ถ้าจันเล็กเราก็ใช้ขนาดเล็กลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกอย่างนะคะที่ กรรไกรตัดนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ไม่ต้องใช้วัสดุที่สิ้นเปลืองหรือว่ายุ่งยากนะคะเพื่อนๆ อ่า ในขั้นตอนในการตัดนะคะเพื่อนๆ ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาตัด เนี่ยค่ะ เป็นจั่นเกสรตัวผู้นะคะเพื่อน ทีนี้ก็จะมีกาบแบบนี้นะคะ ติ๊กตั๊กก็จะใช้ถุง คลุมไปเลยนะคะเพื่อน ค่อยๆทำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเกสรมันจะร่วงนะคะเพื่อนๆ ก็คลุมเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัด เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ติ๊กตั๊กก็ได้เกสรตัวผู้ ที่สมบูรณ์นะคะ จั่นใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเก็บเกสรกันนะคะ ติ๊กตั๊กพาเพื่อนๆทำนะคะ ใช้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ กาบตัวนี้นะคะ เราก็ดึงออกเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดึงออกเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะได้ เฉพาะเกสรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะเกสร แต่ก็จะ เคาะให้เกสรร่วงลงมาใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ ถ้าจั่นใหญ่นะคะ เราก็สามารถ ใช้ถุงที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เกสรเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เกสรเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ติ๊กตั๊กก็จะเอาเกสรนี้นะคะ ไปเก็บในห้องที่ไม่มีลมนะคะเพื่อนๆ ก็จะเอาไปไว้ที่ห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆส่วนจั่นตัวนี้นะคะ จั่นตัวนี้นะคะ ติ๊กตั๊กก็จะทิ้งไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ติ๊กตั๊กจะไม่เก็บไว้นะคะ ถ้าสมมติว่า ดอกตรงนี้มันร่วงใส่เกสรนะคะเพื่อนๆ มันก็จะทำให้อ่าเกสรเราขึ้นราได้นะคะเพื่อนๆ ติ๊กตั๊กก็จะไม่เก็บไว้นะคะ ติ๊กตั๊กก็จะทิ้งไปเลย แต่ในช่วงที่อ่า ติ๊กตั๊ก อ่าเกสรตัวเมียมันมันมีนะคะ ติ๊กตั๊กก็จะเอาตัวนี้ไป อ่าใส่ผสมเกสรตัวเมียเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เกสรตัวเมียยังไม่ออกนะคะ ติ๊กตั๊กก็จะทิ้งไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเหลือแค่เกสร ไปเก็บไว้ในห้องนะคะเพื่อนๆ เก็บไว้แล้วก็ประมาณสามวันนะคะ เกสรก็จะแห้ง ติ๊กตั๊กก็จะเก็บใส่ ขวดไว้นะคะเพื่อนๆ เก็บใส่ขวดหรือว่าเก็บในช่องฟิตนะคะเพื่อนๆ ค่ะในการเก็บเกสรตัวผู้นะคะ ก็เก็บแค่นี้นะคะเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถเก็บไว้ ผสมได้เลยนะคะส่วนเพื่อนๆที่มีต้นสองต้นนะคะที่ ยัง ไม่มีเกสรตัวผู้นะคะก็สามารถทักมาแบ่งปันกับติ๊กตั๊กได้นะคะติ๊กตั๊กก็จะแบ่งให้เพื่อนๆไปผสมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในการผสมการตัดเกสรนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนสามารถนำไปผสมได้เลยนะคะ อ่า ส่วนการผสมนั้นนะคะติ๊กตั๊กก็จะไม่ผสม เกสร กับแป้งนะคะเพื่อนๆติ๊กตั๊กจะผสมเกสรตัวผู้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าที่สวนเราเกสรตัวผู้ก็มีเยอะนะคะ เพียงพอนะคะต่อกับตัวเมียนะคะติ๊กตั๊กก็เลยไม่สมผสมแป้งนะคะ ค่ะในการเก็บเกสรวันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะติ๊กตั๊กขอฝากคลิปนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ อ่า subscribe ให้ติ๊กตั๊กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะติ๊กตั๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆพบกันในคลิปหน้าติ๊กตั๊กจะพาไปดูเกสรตัวเมียนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ